สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ เช้านี้ หกโมงสิบห้านาที ร้านพี่เปาพร้อมเปิดวันแรกแล้วนะครับ จัดของเพิ่งเสร็จแต่ยังไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ พี่เปาเขาทำนะครับ อ่าอ้าว เปิดสิครับประตู ไปไหนนะคะท่าน
อ่ะไม่ขาด
เอามา อ่า ไม่เป็นไร อ่ะ เปิดครับ เปิดประตู นี่ครับ
เมื่อกี้เราเอาเก็บของใส่บาตร
เอาเปิดครับ
อะไร
วายุมันใส่ไปใส่ นี่ครับ
ลืมไว้ทุกอัน
แมนเนอะ อันนี้ฮะ
ของใครเนี่ย บอกว่าไม่ให้ลืมเอามาเมื่อคืน แล้วก็ของกินด้วย
นี่ครับ
บอกว่าอย่าลืมนะ
ร้านพี่เปาครับ
ซูชิใจแดงไม่ต้องเอามาน้องไม่เอา
เอาทำไมล่ะ
น้องไม่เกลียด
พี่บอกยังไม่
เอาก็ของตัวเองไม่ใช่เหรอ
ถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า
เปิดข้างหลังข้างหลัง
ตู้แช่มีปัญหาครับ
เป็นพนักงานเดินตาม
เปิด แล้วไฟเปิดแต่ความเย็นไม่มี ก็เลยยังไม่ได้เอาน้ำลง
เอาของออกจากร้านเปิดนานเนี่ยอย่ามาวางที่มันหก
นี่ครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ นะ
เอากินสิมันเป็นของของ
ก็ นี่ครับยังไม่เสร็จเพราะว่าเหลือ เหลือขนมนะคะ
ใช่ไหม
ขนมก็ยังไม่เสร็จค่ะ นอกนั้นเสร็จเรียบร้อย อันนี้เป็นโซนทุกอย่าง ทุกอย่างยี่สิบ
สีแดงไม่ค่ะ
นะคะ
น้องไม่ค่ะ
ทุกอย่างยี่สิบ
แล้วอย่าดึงแรงเสียเวลาเอานี่ไปใส่ไหม
ทุกอย่างยี่สิบ
ว่าดึง
นะคะ
หัวหมาสิจับหนังขาดหมดเลย
ซื้อมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยครับ เพราะเงินหมด
เดียว
มีแมสมีสำลีด้วยนะครับ
อ่ะน้องเอ็นไม่กิน
นี่ค่ะ แมสหลายเกรด
มันใช้วันเดียวไม่ได้
อันนี้คือเป็นเกรด
มันใช้สองวันไม่ได้มันก็เอาทิ้ง
ที่ใช้ในโรงพยาบาลทั้งหมดนะครับมีสำลี
ก็ยังสะอาดอยู่เลยไม่ต้องไปดึงให้มันกินดูก่อนต้องใช้แป๊บเดียว
มันต้องทิ้ง
ไปแล้วครับ
เนี่ยใส่เบิ้งรู้น้องพอไป
ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
จับอะไร